ตอนนี้เราแวะมาเดินเล่นที่
ตรงยอให้อยู่ใน
<laughs> เกตเวย์บางซื่อเป็นห้างใหม่พอดีนึกขึ้นได้ว่ามันเปิดแล้วเราก็เลยมาลองดูนะ
balance นี่
วันนี้เรามา แวะมา GATEWAY บางซื่อ ห้างใหม่ เพิ่งเปิด แต่ว่าร้านก็ยังเปิดไม่เยอะอยู่ไหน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 
แถวน้ำล่างอ่ะ อ๋อ afteryou ล่ะเป็น takeaway อ่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อเป็นแบบ
แบบ
เป็นบูธนะ
kiosk เล็กๆเออดีดีดี
มี afteryou เพราะว่าตอนนี้เขามีงานแบบ Sugar Paradise อยู่
เดี๋ยวกิน toast to go ก็ได้
เดี๋ยวดูสิ <laughs> น่ารักเชียร์ เขาก็เก๋ไก่นะ มีทรงมีซุ้มให้แบบ
ผม
มานั่ง <laughs> ได้เป่าผม ไม่ต้องไปสลอน
เหมาะมากเลยอ่ะ
น่ารัก
ไม่แบบเหมือนสนใจเรื่อง
อันนี้ร้านทำผม ว่า
เก๋เนาะ
อันนี้ก็เป็น สวนสนุกของเด็กน้อย ชั้น6นะ
อ๋อ weekend 320
มีโรลเลอร์แลนด์ด้วย อันนี้ต้องให้ อ๋อตาโออยู่คนละฝั่งกับตรงนี้ <laughs> เพราะว่าออโต้ชอบเล่น อยู่ชั้น6นะ คือเขามีดาดฟ้าให้แบบออกมาชมวิวด้วยอ่ะ ดีงามมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแบบวิวไหน <laughs> วิวไหนที่จะ เพราะว่าตรงโซน
จ้ามากปาตี
ตรงนี้แหละที่เราเห็นจากทางด่วน
ใช
ที่เวลาเรามาจากทางด่วนเราจะเห็นเอาต้องเดินทางนู้น
่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหา จุดถ่ายรูป สักนิด มองไม่เห็น
เห็นรถไฟวิ่งไหม
เห็นรถไฟวิ่งอยู่ไกลๆปุ้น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 นู่น
สายสีม่วง
บนดาดฟ้าชั้น6อากาศดีมาก ก็โอเคนะ คือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีที่พักผ่อนอีกจุดหนึ่งอะเนาะสำหรับคนที่แบบมีคอนโดแถวนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบอากาศแบบนี้ทุกวันคือแบบดีมาก หัวฟู
เออวันนี้อากาศดีด้วย
หัวฟูมาก จุดชมวิวชั้น6 ก็พอเห็น รอบๆเมือง หน่อยหนึ่ง แต่ก็เขาจะมีใช่
คนเดินเยอะนะ
เขาจะแบบมีสนามหญ้าเทียมให้นั่งเล่นน่ะ แบบก็ดูโอเคอยู่อะ แล้วก็นี่คือแลนด์มาร์คที่แบบเวลาเราอยู่ไกลๆแล้วเราเห็นน่ะ ที่เล่น Harborland ใช่ใช่ อันนี้แบบน่าเล่นมาก คือสวยด้วย
อยากเข้าไปเล่นอ่ะ
ดูสีหวานเชียโรลเลอร์แลนด์ ใช่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบที่ซื้อตั๋วเข้าเล่นน่าจะทุกอย่างเลยอะ แล้วก็เขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย เห็นมี1แถม1อยู่
20
ใช่ 1เกม 320 weekend ใช่ใช่ใช่ นี่ สโนแลนด์
สโนแลนด์น่าเล่น
โอ้เยอะอยู่ กิจกรรมเยอะ
ไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
Jump
เหมือนวูฟหรืออะไร
Adventure Land โอ้เยอะ
เออใส่เออโอเคเลย
อันนี้เลเซอร์ดูดีอ่ะ คือผู้ใหญ่ก็เล่นได้เนาะ นี่โรลเลอร์แลนด์ เออ มีเยอะอยู่ แบบสำหรับเด็กอ่ะ พามานี่แบบเล่นได้ทั้งวันแต่ว่าเขายังไม่เปิดครบทุกส่วนเนาะ
เออคุ้มคุ้มมีสวนสนุก น้อยๆด้วย อืม
แต่ก็จะ จุดที่เราอยากจะรีวิว แต่ว่า <laughs> เราจะเล่นเบามือแล้วก็คือ อันนี้เขาเป็นฟันเฟสต้าเนอะแต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูก่อนเป็นตู้คีบตุ๊กตาอะไรแบบ ลองชิม ปังเย็นจัมโบ้ เขามีชาไข่มุกเป็นแบบแก้วแล้วก็แบบถังด้วยนะ ไปดูวิธีทำ แก้วน่ารักชอบแก้วแบบนี้
ใช่
ตอนนี้แบบในกรุงเทพเริ่มเยอะแล้วแต่ว่า <laughs> ที่เชียงใหม่นี่คือทุกร้านเป็นแบบนี้ เราชิมแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่า ไข่มุกมันเป็นไตนิดนึงนะ แต่เขาคงรับไข่มุกมาแหละ แต่ว่าชาก็ไม่ได้หวานมาก แต่ในส่วนของการ burn มาก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวชิมกัน
มันก็จะแบบไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆน่ารักน่ารักอ่ะ เอาเป็นบรรยากาศว่า ไม่ต้องไปต่อคิวไข่มุก พ่นไฟ แต่ว่าในแก้วเรา65เนาะ
69
69 บาท ก็โอเคกินขำๆ ได้อารมณ์แบบ burn ไฟหน่อย นี่เรามาเจอแบบโกโก้อีกแล้วอ่ะ เราก็เลยจะลองชิมดู เอาเป็นโกโก้ โกโก้ลาเต้เลยค่ะ ราดโกโก้แล้ว สวยงาม แมวเหมียวหน้าเลอะ
เอาถือไหมคะ
ได้มาแล้วโกโก้ลาเต้แมวหน้าเลอะ <laughs> อันนี้เราสั่งหวานน้อยอะลองชิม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 
ไม่ต้องขยับ
มันอาจจะต้อง mix ใช่ มันต้อง mix เขย่าเขย่า shake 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 เป็นสาว shake หน่อย <laughs> เออเขาจะต้อง shake แบบนี้นะ
นะ
เขาจะ shake แต่แบบว่าขยับแต่แบบข้อมืออ่ะเออประหนึ่งว่าเหมือนเราก็ออกกำลังกายไปไง shake ไป shake ไปเราจะบอกว่า
ช่วงล่างนี่อยากจะตายมากเลย
มีเมนูอะไรบ้างดูดิแมวน่ารักมากอ่ะ แมวน่ารักติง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 มาแล้วเมื่อกี้เราลองชิมดูแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่โกโก้เข้มข้นนะมันเป็นแบบ มันเป็นโกโก้นมเพราะว่าเขาใส่นมเนาะ แล้วก็มาเทโกโก้ราดแล้วก็ให้เรากินก่อนเรากินแล้วก็มา mix เอาอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยเข้มข้นแต่ว่าอร่อยอยู่ก็เป็นลักษณะโกโก้นม60 บาท ก็โอเค
ไส้อะไรบ้างคะ มีไส้ ถั่วแดงญี่ปุ่น นะคะ
Do I look cute?
ชาเขียวมะพร้าวอ่อนโอริโอสตรอเบอรี่เผือกแล้วก็นูเทลล่าแล้วก็เอาอะไร
อืม อยากให้บัวพูดเลย
นูเทลล่า
อืม
โอริโอก็มี
ได้ทั้งสองอย่าง ริโอ อันไหนพี่ปุ๋ยถือขึ้นมาสิร้อนไหมร้อนไหมเพราะว่าเขาเพิ่งทำมาสดๆเลยนะเออ ดูเทียบกับหน้า ก็โอเคอยู่นะชิ้นนะ
โอ้โหหน้าหมามากเลย
<laughs> ชิ้นละ60 บาท ถ้าซื้อ5 ชิ้นฟรี1 ชิ้น
กินแล้ว
กิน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  หอมไหม
ควันขึ้นเลย
ควันขึ้นเลยแต่ว่ายังไม่ถึงไส้เนอะเพราะว่าเขาเหมือนใส่ไส้แบบคัสตาร์ดแล้วก็ค่อยโปะโอริโอตรงกลาง อันนี้แบบเราลองชิมคัสตาร์ดโอเค แต่ว่าแป้งอ่ะเขาควรจะทาเนยเยอะๆชุ่มๆ แต่ว่าเรายังไม่ถึงโอริโอสักที คือแบบ เนี่ยโอริโอมันเป็นชิ้นแบบเนี้ยมันเลยยังไม่ถึงโอริโอสักที อืมว้าว อืม ถึงโอริโอแล้วแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นขนมแบบนี้เนาะโอริโอมันก็ไม่ได้กรอบอ่ะ โอริโอไม่ได้กรอบ จริงๆถ้าเขาทำแบบ เป็นไส้ๆเละๆๆๆอ่ะแบบชิ้นๆเนาะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่กับคัสตาร์ดอาจจะโอเคกว่า ได้โอ้ตอนนี้เรากำลัง
ต้องใส่สปอตไลท์ไหม
จะกลับแล้ว ก็สว่างอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะกลับจากออกจาก GATEWAY บางซื่อแล้ว เราได้อีนี่มา อีแมวมาหนึ่งแก้ว
อีโกโก้แมว
โกโก้แมว แล้วก็ชานมพ่นไฟอีกหนึ่งแก้ว แล้วก็เมื่อเช้าที่เรา แวะกินมาอีกบิลีฟอีกหนึ่งแก้ว เอ้าทำไมไม่ชัดล่ะ วันนี้คือ3แก้วแล้วนะ 3แก้วคือไม่ไหวแล้ววันนี้เราขอชิมแค่นี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปชิมที่ไหนกันอีก เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง บ๊ายบาย